สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้ยายต้อยสิพามาเฮ็ดไอ้ ไอ้แคบหมูด้วยจ้าสิพามาซอยหนังหมูด้วยจ้าซอยหนังหมูไว้สำหรับทำแคบหมูนะคะ อ้าวดูค่ะขั้นตอน ขั้นตอนก็คือ เราเอาหมูไปต้มก่อนนะคะ ให้มันสุกประมาณนี้นะคะ นี่ให้มันสุกประมาณนี้แล้วก็ไปล้าง ล้างสองน้ำสามน้ำค่ะ เสร็จแล้วล้างก็สะอาดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นี่ เสร็จแล้วก็ตามใจชอบค่ะ บางคนชอบเล็กชอบใหญ่ก็แล้วแต่นะคะ แต่ยายชอบขนาดนี้ ยายก็จะหั่นไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ หั่นไป หั่นเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปคลุกกับเครื่องนะคะ คลุกกับเครื่องเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็ แล้วแต่เราชอบนะคะ ชอบเค็มชอบ ขนาดไหนก็แล้วแต่ ชิมดูเอาว่าเราชอบแบบไหน ชอบเค็มชอบหวานไหม หรือว่าไม่หวาน ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ อันนี้บอก แค่วิธีแบบ หั่นนะคะ หั่นแล้วก็ต้มนะคะ คลุกเคล้าเครื่องแล้วเราจะเอาไปตากแดดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตากแดดแดดหนึ่ง แล้วก็ไปทอด ไปทอดก็ต้องมีสองรอบนะคะ ทอดรอบแรกแล้วก็ไปทอดรอบสองคือรอบสองนี้กินได้เลย รอบแรกนี้ก็คงยังแบบ ยังไม่ ยังไม่กรอบนะคะ รอบแรก มันจะแบบออกเหนียวเหนียวนิดนึง พอรอบสองมันจะกรอบกว่าเก่านะคะ หั่นเสร็จแล้วยายก็จะไปใส่ไว้ในหม้อก่อน นี่ข้างกันมีอะไรดูค่ะ มีหน่อไม้ เห็นไหมคะ ข้างกันมีหน่อไม้มาจากสวน แล้ววันนี้จะทำหน่อไม้ซิ่งด้วยโอ้ยหลายอย่างงานเยอะแยะเลยค่ะทุกคน ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ยายด้วย ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ทุกคนทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ